สวัสดีครับ วันนี้ เราจะพามา ทำการตรวจซ่อม เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อาการก็คือ ไฟ Power ไม่ทำงานนะฮะ น้ำไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น National นะครับ รุ่น ดี เอช สองพันสามร้อย นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มวิธีการนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะทำการถอด ตรง น็อต ตรงก้นมันนะครับ นะฮะ จะเห็นน็อตอยู่นะครับ ถอดออกนะครับ หลังจากถอดออกแล้วก็เราจะถอดฝา ฝาออกนะครับ ก่อนจะถอดฝานะครับ เราจะถอดชุดนี้ออกก่อน นะชุดนี้คือชุดปรับอุณหภูมินะครับ ถอดออกเลย ดึงออกนะครับ แล้วก็แงะฝาขึ้นนะครับ นะฮะ ออกมาแล้วนะครับ นี้เราก็จะเห็น ตัวนี้เป็น อี ซี บี นะครับ ตัวนี้ปรับอุณหภูมิ แล้วก็หม้อต้มนะครับ เราจะทำการตรวจซ่อมนะฮะ เราจะปลดสายฮีเตอร์ออกนะฮะ แล้วเราจะต่อหลอด หลอด หลอดโป๊ะนะครับ ที่มีขนาดตั้งแต่ หกสิบ วัตต์ถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ แทนเพื่อป้องกันชุดฮีเตอร์เสียหายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์แม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะ สอนวิธีหลอกสวิตช์แม่เหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจับ จับน้ำนะครับที่ไหลเข้าไปนะฮะ เมื่อมีน้ำไหลนะฮะถึงจะทำงานนะครับ ตัวนี้ ขั้นตอนนะครับ เราจะ ปลดสาย ชุดฮีเตอร์ออกก่อนนะครับ ตอนนี้คลายออกแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านล่าง นะ ตอนนี้ปลดสายออกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ มัลติมิเตอร์เช็ค เช็คอุปกรณ์ก่อนนะครับว่ามีตัวไหนเสีย นะครับ วิธีการนะครับ เราจะต่อหลอดไฟนะครับ ชุดนี้ หลอดไฟนะครับ จะต่อเข้าไป จากนั้น สีส้มนะครับ ต่อเข้าอีกเส้นหนึ่ง อันนี้คือชุดไฟฮีเตอร์นะครับ เราปลดฮีเตอร์ออกแล้ว ตอนนี้เราจะใช้มิเตอร์วัดชุดฮีเตอร์นะครับว่าขาดไหมนะครับ เราตั้งไปที่ คูณสิบนะครับ ใช้มิเตอร์วัดนะครับ หัวฮีเตอร์ นะครับ เข็มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าฮีเตอร์ยังไม่ขาดนะครับ ฮีเตอร์ใช้ได้นะครับ ตอนนี้เราจะต่อไฟเข้า ชุดนี้นะครับ นะฮะ ชุดนี้เป็น ไฟลายนะครับ ชุดนี้เป็นนิวตันนะฮะ ต่อเข้าไปนะครับ ต่อนิวตันเข้า นะครับ นี้เราจะไปทดลองเสียบปลั๊กนะครับ ตอนนี้ต่อไฟเข้าไปแล้วนะครับ เช็คดูนะครับ ถูกนะครับ มีไฟนะครับ นี้นิวตัน นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะใช้ มิเตอร์วัดไฟนะครับ ว่าขึ้น สองร้อยยี่สิบ ไหม นะฮะ มิเตอร์เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ไฟขึ้นโชว์นะครับ สองร้อยยี่สิบ แสดงว่าไฟมาปกตินะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ ไฟสีเขียวโชว์ นะฮะ พอเปิดน้ำเสร็จไฟสีเขียวจะโชว์นะครับ คราวนี้เราจะทดลอง เราจะใส่หลอดไฟเข้าไปนะครับ คราวนี้ ใส่หลอดไฟเข้าไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราบิดสวิตช์อุณหภูมิ ไฟฮีเตอร์ไม่ทำงานนะครับ เราจะใช้แม่เหล็กนะครับในการทดสอบ ทดสอบอ สวิตช์แม่เหล็กนะครับ ชุดเนี้ย นะครับ เอาแม่เหล็กวางไว้นะครับ เพื่อเป็นการหลอก หลอกสวิตช์ว่ามีแรงดันน้ำไหลผ่านนะครับ เปิด นะครับ ไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ หลอดไฟติดสว่างแล้วนะครับ คราวนี้เราลองบิดสวิตช์ดูนะครับ ไฟจะหรี่ลง นะฮะ ถ้าเกิดเราเร่ง ไฟก็จะสว่างขึ้นนะครับ อันนี้คือวิธีการทดสอบนะครับ ไฟสีแดงทำงานนะครับ เอาออกไฟดับนะครับ เอาวางไฟติด นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนวิธี คราวนี้เราจะ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแนวทางในการตรวจเช็คนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เรา ตรวจเช็คไปเมื่อสักครู่นี้เราพบว่าตัวนี้นะครับเทอร์โมสตัท เสียนะครับ เราทำการเปลี่ยนออกใหม่ นะครับ นะฮะตัวนี้คือตัวเทอร์โมสตัท จะตัดอุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศานะครับ นี้เราเปลี่ยนใส่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองอีกรอบนะครับ นะฮะตอนนี้เราจ่ายไฟมาแล้วนะครับ เช็คไฟ ไฟมานะครับ ใช้มิเตอร์วัด นะครับ ได้ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ไฟจ่ายปกตินะครับ กดสวิตช์เปิดน้ำนะครับ กดสวิตช์เปิดน้ำ ไฟสีเขียวทำงาน นะครับ คราวนี้เรา เราทดลองโดยไม่ได้ต่อระบบน้ำเข้านะครับ เราจะใช้สวิตช์แม่เหล็ก นะครับ ในการหลอกว่ามีน้ำไหลผ่านนะครับ ชุดฮีเตอร์เราถอดออกนะครับ เพื่อป้องกันฮีเตอร์เสียหาย เพราะ ตัวฮีเตอร์เราเช็คแล้วมันไม่ขาดนะครับ มันใช้ได้ เราก็ต่อหลอดไฟ นะครับ เข้าไป เพื่อ ใช้แทนฮีเตอร์นะครับ แล้วคราวนี้เราจะใช้แม่เหล็กหลอกนะครับ วิธีการนะครับก็คือเอาแม่เหล็กมาหลอกนะครับ ปรับแรงดันน้ำนะครับ ตอนนี้ปรับเทอร์โมอุณหภูมิขึ้นนะครับ นะครับ ใช้แม่เหล็กหลอกนะครับ ตอนนี้ไฟติดสว่างนะครับ พอดึงแม่เหล็กออกไฟดับนะครับ เอาแม่เหล็กใส่ไฟติด นะครับ เอาแม่เหล็กออกไฟดับ เอาแม่เหล็กใส่ไฟติดนะครับ อันนี้ นะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับ อันนี้เราจะปิดสวิตช์นะครับ ปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟสีแดงก็ดับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการ สอนวิธีการตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่น นะฮะ อาการก็คือ ชุด ฮีเตอร์ไม่ทำงานนะฮะ จากการตรวจสอบก็พบว่าชุดเทอร์โมสตัทนะครับ ขาดทำการเปลี่ยนใหม่นะฮะ แล้วก็ทดลอง นะเครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ